ฝรั่งมาเป็นกลุ่มเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ฟ้าจากประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับ ดูครับนักท่องเที่ยวแต่ละจุดแต่ละที่ของเมืองไทยนะครับ ฝรั่งเต็มเลยขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที สามย่านนะครับ ที่นี่เป็นแยกสามย่านนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับคนเต็มเลยเนาะ เต็มจริงๆนะ ต่างชาติเต็มเลย เต็มนะครับพี่ๆนี่เป็นสามย่านนะ ที่นี่บอกไว้เลยนะครับประเทศไทยมีอุโมงค์นะครับ เดินทะลุความเจริญนะครับ ถ้าเบิ่งอุโมงค์ข้างล่างกันนะครับว่าชาวต่างชาติจะ เยอะไหมนะครับที่นี่นักท่องเที่ยวจะเยอะไหมนะครับนี่ความเจริญของไทยนะครับ เดินอุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับตรงนี้เป็น วัดหัวลำโพงนะครับ ไป ไปเบิ่งนำกันนะครับ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับอยากเห็นนะครับ อุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับเพื่อว่าเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้มานานมาตั้งแต่นะครับที่มีงาน อาร์ตนะครับที่ว่าโคมไฟญี่ปุ่นนะครับก็เป็นเวลานานแล้ววันนี้ก็จะมาชมอีกครั้งนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็เปรียบเสมือนใต้ดินแล้วนะครับขนาดชั้นแรกก็มี การค้าขายร้านอาหาร ร้านขนมนะครับพิซซ่า ก็มีคนมาเยอะนะครับ จุดทิ้งขยะ ก็มีรถนักท่องเที่ยวนะครับมาตามรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาตินะครับพี่ๆ ใช้รถไฟฟ้ากันเยอะมากนะครับ ประเทศไทยไม่เคยแผ่วนะครับ ดูครับมาวันไหนก็เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับเยอะนะครับนี่ครับลงมาชั้นแรกนะครับต่อไปก็เป็นชั้นที่สองนะครับ นี่เป็นชั้นที่สองนี่ก็เยอะนะ นักท่องเที่ยวมาแบบล้นหลาม เข้ามาเย็นเลยนะครับมีน้ำขายน้ำด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นนะครับทาง บันไดเลื่อนนะครับขึ้นไปที่ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ประเทศไทยสุดจริงๆนะครับตรงนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับมีโลตัสนะครับ แล้วก็มีร้านสรรพสินค้านะครับใต้ดินนะครับ นี่ก็เป็นทางออกนะครับ ตรงนี้เป็นอุโมงค์สามย่านนะครับ สวยมากนะครับ เข้ามาดูโลกแล้วก็เย็นสบายนะครับ ตากแอร์สบายสบายครับ เป็นอุโมงค์ทะลุความเจริญนะครับที่ว่าลึกมากนะครับ ประเทศไทยพัฒนาแบบเงียบๆนะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามีมีอุโมงค์มาแล้วนะครับ จะไม่ปรับแต่งนะครับ ข้างในเพิ่นจะปรับแต่งทุกเทศกาลทุกงานนะครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ว่าลงทุนมากกล้าทำนะครับ
โกมีอยู่สามคำวนๆไป
เห็นไหมนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ อุโมงค์ทะลุความเจริญ ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วนะครับ กำลังก่อสร้างเมืองในผันที่อยากให้คุณมาร่วมสร้าง แล้วพบกัน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ดูครับ ว้าแต่เป็นงานอาร์ตนะครับ ศิลปะใบใหญ่มากนะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสะพานพระรามแปดนะครับ สะพานพระรามแปด แล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับ แต่เพิ่นไม่ได้เขียนไว้นะครับ ไม่ได้เขียนชื่อไว้นะครับ แต่ว่ามีภาพให้ชมนะครับ เมืองที่สาธารณะน่ารักนะครับเพิ่นว่าโอ้ เมืองที่สาธารณะ เมือง อันนี้น่าจะเป็นสวนลุมนะครับพี่ๆ สุดอลังการนะครับ ติดแบบสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัดอรุณนะครับพี่ๆ มีตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ด้วยนะครับ วัดอรุณตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะ ทำแบบ แต่เป็นภาพนะครับ น่าจะสกรีนออกมาจากร้านสกรีนนะครับ ดูครับ โอ้ อันนี้เป็นวัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็มีโขนขึ้นรถด้วยนะครับ เมืองที่เป็นของทุกคนนะครับ นี่แหละคือประเทศไทยนะครับ เมืองที่มีหิมะตก อืม อยู่ไสน้อหิมะตก แถวต่างจังหวัดบ่น้อนะครับ อยู่ว่าเซ็นทรัลเวิลด์ช่วงปีใหม่เพิ่นทำขึ้นมา สุดยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ อธิปไตยครับ ทุกจุดนะครับ ที่สำคัญสำคัญเพิ่นจะมาติดไว้ตรงนี้นะครับ เมืองที่ทะเล อยู่หน้าบ้าน อ๋อ ถือว่าเมืองไทยครบครบทุกจุดเลยนะครับ สถานที่สำคัญมาติดหมดนะครับ อุโมงค์แทบแตกเลยนะครับ คนเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเห็นนะครับ โอ้ชี้ไม้ชี้มือนะครับ เห็นความสวย มีแต่สิ่งที่ระลึกถึงประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ สุดยอดนะ ก็ติดป้ายเลยนะครับ ฝรั่งในทึ่งเลยนะครับ นักท่องเที่ยวทึ่งเลยนะครับ มาเห็นนะครับ อุโมงค์เปลี่ยนไปแล้ว สุดสวย พนักงานทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ ว่าติดยาวมากๆนะครับ พี่ๆ ติดยาว อันนี้ก็เป็นสถานีหัวลำโพงนะครับ สุดนะครับ สุดจริงๆ ติดยาวมากๆ แต่สิ่งสำคัญที่คนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับ ติดถังดับเพลิง ใต้ดินยังติดถังดับเพลิงนะครับ อุโมงค์ลึก สองร้อย เมตร เดินทะลุความเจริญนะครับ สวยมากนะครับที่นี่ บอกไว้เลยนะครับ อุโมงค์ทะลุความเจริญของจริงนะครับ นี่ครับ อุโมงค์ลึกยาว สองร้อย เมตร คนเต็มนะครับ ขอบคุณสถานที่อุโมงค์นี้ด้วยนะครับ ที่ให้บ่าวกิแหล่งถ่ายทำ คลิปนะครับ แล้วก็ได้เจอ เอฟ ซี นะครับ คนสำคัญนะครับ ก็คือคุณ พ่อผมด้วยนะครับ ที่ว่า มาเห็นบ่าวกิแหล่งครั้งแรกในอุโมงค์นี้นะครับเพิ่นบอกถ้าไม่มีอุโมงค์นี้คงไม่ได้เห็น คงไม่ได้เจอกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นทะลุความเจริญจริงนะครับพี่ๆ เพราะว่ามีเมืองใต้ดินไซต์ใต้ดินอยู่ตรงนี้นะครับ เดินอุโมงค์มาก็จะเจอร้านสรรพสินค้าหลายอย่างเลยนะครับ ขายของ ไปะขึ้นตรงนี้ นี่ครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ เดินขึ้นมาก็เป็นจุดจุดเซตอินสามย่านนะครับ สวยมาก ว้าวห้างสามย่านปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ทะลุความเจริญจริงนะครับ นี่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 นะครับ ต้นไม้นะครับ ปลูกไว้แล้วนะครับ ตัดออกปลายมันนะครับ กลัวมันหัก ต้นยางนาสวยมากนะครับ ก็ตัดปลายออก ทะลุความเจริญนะครับ ขึ้นไปจะห่างจะอะไรนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับ